3ก็เลยได้63น้ำเป็น
เอาหยังมาแก้บนแหน่นี่ครับผลไม้
อันผลไม้เก้าอย่างค่ะ
ผลไม้เก้าอย่างแล้วก็
อย่างละเก้าอย่างละเก้าแล้วก็มาลัย99
โอ้
99พวง
มาลัย99พวง
ค่ะ
อื
ก็ได้ธูปจากเพิ่นเนี่ยแหละค่ะไปจุดอยู่บ้าน
ม โอ
ได้ 163ก็เลยตัดเอา
้ ก็เลยได้โชคเนาะ
ค่ะก็เลยได้โชคจากปู่มาขอปู่องค์ดำ
อ๋อ เพิ่นเคยไปหลักกิโลได้เนี่ย
เคยไปเคยไป
อืม
หลักกิโลเพิ่นก็ให้อันนี้คือกันค่ะ
อ๋อครับ
หันบ่คือหัน
ปู่นี่เพิ่น
ให้หลาย
เลยได้หลายก็เลยเอาผลไม้
ค่ะบนเพิ่นไหวนะคะ
บนเพิ่นไว้
ค่ะ
อื
เอาเจ้าไปได้ไป
ม
จ้ะออกเลย
ได้อีหยังงวดที่แล้วงวด
163
163โอ้ตรงๆเลยตัวนี้
ค่ะ เฮาก็ตัดเอา
ครับ
63ก็ได้7มันเป็นลางเนาะป่ะเนาะค่ะ
อืม งวดที่แล้วหนึ่งงวดนี้จุดแล้วบ่ครับ
อันกำลังค่ะอยู่ไสบุนี่อันเพิ่นพ่อบ้านเพิ่น
กำลังสิจุด แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ค่าขนมค่ะจ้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 าจ้าจ้ะ
เอางวดที่เด้อให้หลายกว่านี้เด้อซื้อว่าอันใดนอนี่
ค่ะ ซื้อแมมค่ะ
ซื้อว่าแหม่มโอ้ขอบคุณหลาย
เอาไปไว้อันเอาไปให้อันกัลยาณมิตรเพิ่นบูชาต่อมันงาม
มาก จ้ะ มัน
อืม
สวย
มันสวยนะถ้าบ่มะลิหนูก็บ่เอา
ครับ
<laughs> ไปสร้างเพิ่นเฮ็ดใหม่
อืม อืม โอ้ยโอเค
นี่ราคาอะไรมา
เดี๋ยวก่อนเด้อผมขออนุญาต
ผลไม้เก้าอย่าง ผลไม้เก้าอย่างอย่างละเก้าลูก แล้วก็พวงมาลัย99
พวงมาลัย99 พวง
ละเก้า หรือร้อยเก่าๆกับว่าจ้าขุนเต็มนึงมันให้ลูกน้องไปซื้อให้นะเห็นบ่ค่ะที่เพิ่นยกไปเมื่อกี้เนี่ย
อืมครับ อืม
มาขออยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
ขอถือได้สัก
ค่ะขอน้ำปูแล้วก็ได้ธูปจาก ตำหนักเพิ่นไปจุดอยู่บ้านนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้กำลังจุดอยู่ แล้วมันก็
เดี๋ยว รอเลขถูกจักหน่อยหนึ่ง
เอาฮาน้อยเนาะมาแรงเนาะปูเนาะเอาฮาน้อยเด้อปูเด้อ
ครับมาหาหน่อยอ๋อนำเลขใหญ่นำเนาะ
ใหญ่นำ
เด้อปู่เด้อ
ให้ลูกอีกเด้อปูเด้อ
ทั้งเหล็กใหญ่ทั้งเหล็กฮานอยเนาะค่ะเนาะ
เนาะเอาเหลือแต่เพิ่นสิว่า
ทั้งเลขใหญ่ทั้งเลขฮานอยเด้อค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อ ให้โชคให้ลาภเพิ่น มาแต่ไสก่อนนี่ครับ
มาแต่อำนาจค่ะ
อำนาจเจริญเนี่ย โอ้
เจแมมบ่ค่ะ ชื่อเจแมมบ่ค่ะ
เจ๊แหม่มเนาะ เออจำเพิ่นได้อยู่
อยู่ให้เราเห็นกันอยู่หลายกิโล
หลักกิโล <laughs> จำได้จำได้
<laughs>
<laughs>
เจ้าก็มาไกลกันเนาะ
ครับ
กลับมา
มื้อนี้มาเลยมาขอ กับปู่เพิ่งมาครั้งที่สอง
อันนี้มา ดูมาเทอที่สามเด้อเด้
อ๋อ
ปีนี้เทอที่สามมาเทอแรกเพิ่นก็ให้คือกัน
สุรินทร์เนาะ
ครับผม
กิโล
ครับ Khon Surin TV ครับ เดี๋ยวรอเลขธูปจักหน่อยหนึ่งจุดไว้บนไหนครับนี่
นั่นที่จะใช่
อ๋ออยู่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวรอเลขธูปจากเจ๊แหม่มนะครับที่อยู่อำนาจเจริญ
อยู่อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเนาะอำนาจเจริญนะครับ มาสามเทือได้ทั้งสามเทือเลยเนาะพี่แหม่ม
แต่เทือที่สามเนี่ยได้หลายเพราะว่าเอาถูกเพิ่นไปจุดนะ
อืม
เพิ่นไปจุดเอา
ก็คือไปจุดที่บ้านเลยนะคะ
ขอเพิ่น ค่ะใช่ไปจุดที่บ้าน
ครับไลฟ์สด
ตอนที่มาครั้งแรกนะเพิ่นก็ให้4เป็นบ่เลขใหญ่เฮาก็ออก46เนาะ 46
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็44น่ะนะ
ค่ะ
มาเลขแรกน่ะก็
ครับ
เพิ่นให้เป็นล่างๆนะแทบจะว่า3ตัวเลขเล่าจำได้บ่คะมันออก46น่ะน่าจะเป็น 246น่าจะเป็น3ตัวแม่มึงบ่คักมันจะเหมือนเลข0แต่มันจะเป็น246ที่เลขเราออกงวดนั้นน่ะแต่แม่บ่ถือ3ตัวน่ะเพราะว่าก็ได้2ตัว
อืม ครับ อืม
ได้ไม่เยอะตอนแรกก็ถือว่าปู่อยากให้มาอีก
ค่ะถือว่า
ครับ
เที่ยวที่ 3ก็เลย
โชคดีนะคะเนาะ
นวล
นวลเลยนำเลย
มันนำ
อันนี้คือ
แก่บนครั้งที่สี่เลยบ่ครับนี่
นี่เที่ยวที่4มาแก้บนเพราะว่ามาบนเพิ่นไว้ตอนมาเที่ยวที่3เป็นบ่คะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยมาบนเพิ่นไว้ผลไม้
ครั้งที่สี่ก็ขอตัวเลขไปเลยเนาะค่ะเนาะ
นี่ไงขอตัวเลขเพิ่นกำลังจุดธูป
กำลังจุดธูปได้เห็นแล้วบ่ครับตัวหนึ่งเก้าแล้ว
เก้ากำลังมา
ตัวแรกเก้านะคะตัวแรกเก้า
อ๋อ ได้เก้าแล้วนะครับ
ทั้งเลขใหญ่ทั้งเลข
นอลองมึงค่ะ
ฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ทั้งเลขใหญ่ทั้งเลขฮานอยนะคะ
เจ๊แหม่ม อำนาจเจริญ นะครับคุณผู้ชมมาพอกันอีกแล้วแสดงว่าดวงสมพงษ์กันแฮงหมู่เฮามื้อนี้
บุญสัมพันธ์กันเนาะ
ครับบุญสัมพันธ์กันคัก
โอ้ยเที่ยวแรกนั่นโมเมนต์อันนี้เอาเด้อค่ะได้เพิ่นให้เล่า3ตัวเลยแต่ว่าว่าไงว่าเฮาเบิ่งบ่สุดเฮาเราเบิ่งเป็นเลข0แต่จริงๆมันเป็น2มัน 642ลาวงวดนั่นน่ะ
ครับ อืม
โอ้ยเกรงใจแบบคนมาหลายเฮาจุดบ่เบิดนะบอกไงว่าถ้าเฮาล้นเราอีกนี่ก็แม่นเห็นนะมันคนหลายเฮา
เสียดายเนาะ ครับ อืม
เกรงใจแบบผู้เพิ่นท่าเฮา มันหลายแบบ
ครับ
นั่นนี่ตอนนี้ได้เก้าเลยเด้
ถ้าเฮามาเสาร์อาทิตย์นี่คนหลาย ดีนะมื้อนี้เฮามา
อันนี้เก้ามาแล้วเด้ เก้าแม่นบ่เท่านี้แม่นบ่ตัว
เก้ามา
ตัวแรกเก้าค่ะ
นี้แม่นบ่
ครับ
ตัวนี้เก้า
เก้ามาแล้ว
นี่เก้า
ตัวแรกเก้าเนาะค่ะตัวแรกเก้า
เดี๋ยวรออีกสองเดี๋ยวรออีกสามตัวเลยเนาะ เดี๋ยวพอดีแหละอาจารย์นอตตีลงมาพอดี
ค่ะมาเที่ยวก่อนก็เห็นเพิ่นอยู่
อ๋อ เพิ่นสิลงมาตอนบ่าย 3ซุมื้อ เดี๋ยวรอเลขธูปเจ๊แหม่มก่อนนะครับคุณผู้ชม
ที่แม่น้องบัวลำพูนะคะ
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมสิไป
โอ้ไม่ใช่ อำนาจเจริญเนาะ
อำนาจเจริญ
อ๋ออำนาจเจริญ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับผมจะไปฝั่งนู้นนะครับถึงหลักแสนเดี๋ยวเอางวดนี้
เดี๋ยวนี้ให้ได้ล้านเด้อปูเด้อเดี๋ยวให้ได้หลักล้าน
ครับ
งวดนี้ขอหลักล้านด้วยค่ะ งวดเมื่อกี้ได้หลักแสน
แล้วฮะหน่อย <laughs> 94
ทั้งน้อยทั้งเลขใหญ่นะคะ
94แล้วนะครับคุณผู้ชม เลขถูก เจ๊แหม่มถูกทุกงวดเด้อนี่ถูก3งวดซ้อนแล้วนะครับ
สิดังอยู่สิได้ของ
<laughs> เดี๋ยวต่อไปงวดที่4เนาะ
งวดที่สี่เนี่ยงวดที่สี่
ครับนี่งวดที่4นะครับ4เด้อ
งวดที่สี่ขอเลข
โก้4สัตว์ครับเก่า4แล้ว4ออกมาชัดแล้วครับ94เดี๋ยวจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งเด้อ 9เดี๋ยวรอตัวที่3ครับ94ยางสวยเลยสวยแห้งฮะ เจ๊แหม่ม
ค่ะอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะได้แล้วสองตัว
เจ๊แหม่ม อำนาจเจริญนะครับ
94
เจ๊แหม่มนี่เคยไปที่หลักกิโลเคยไปหลักกิโลจักเทื่อเหรอครับ
เคยไปหลักกิโลนั่น3ครั้งแล้วเด้อค่ะ
3 ครั้ง
ครั้งแรกนั่นได้คือกันค่ะครั้งแรกหลักกิโลก็ได้
ครับ
เออครั้งแรกก็ไปถูกเลยค่ะเกือบได้3ตัว
อืม
อันเลขออกตอนนั้น103บ่เนาะหรือว่านี่ล่ะมันออก10นั่นนะค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ได้เพี้ยนตัวเดียว
อืม
เพิ่นก็ให้อยู่ค่ะเพิ่นให้โชค เห็นตากับยายมาใส่สร้อยเนาะ
ครับ
สร้อยศาลตายายเพิ่นน่ะ
อ๋อ
เคยได้ตั้งจิตไว้เพิ่นได้ว่าตายายว่าซั่นให้หนูได้ซื้อสร้อยทองคำมาให้ได้ใส่แหน่เด้อว่าซั่น
อืม
ได้เว้าได้แบบมีจิต เว้ากับเลาอยู่นั่นนะเห็นว่าแนวถามว่าเห็นเพิ่นใส่นั่นสร้อยจริงหรือสร้อยหยังนั่นว่า
ครับ
เจ้าของที่เพิ่นว่า บ่ทันจริงดอกก็เลยได้ว่าอยู่ปู่ให้หนูได้ ปู่ยายให้หนูได้ซื้อสร้อยทองมาให้แหน่เด้อก็เลยได้ว่าก็จะว่าเพิ่นว่าเฮากับวันพระมันก็บ่อยากไหว้เพิ่นนั่นนะ
ครับ
มันอันนี้หลายเลขฮอดหมื่น
เดี๋ยวรอตัวที่4ออกโอ้ตัวที่3ออกมาแล้วครับตัวที่3
เห็นแต่หัว
เห็นแต่หัว
นี่ล่ะนี่ล่ะจังซี่ล่ะจังว่า
เออเห็นแต่หัว
ย้านเป็นหาอยู่ คิดว่าเด้ออุ๊ยงามอีหลีเลข
94 94งามแห้งเนาะ 94
งามแรง
94อะไรเนาะนี่ค่ะ
คิดว่าจะเป็นหา
อ๋อ
คิดว่านะขอถูกอัน
ครับ
คิดว่าสิเป็นนี่แหละเที่ยวก่อนมันจังซี่ล่ะค่ะบัดละถูกดับจังซี่นะเฮาก็เดาเอาจังซี่นะจริงๆอะมัน3ตัวเลยเฮาเบิ่งบ่ชัด
อืม
คิดว่าเป็นหานะ
อืม
เอองามแรง
มาหากระโพกแล้ว ตัวเลขอะไรครับ
จริงๆขอปู่น้อยด้วยนี่อาจจะตามถึงใครเลยเนี่ย
น่าจะ945
อย่าเพิ่งเดา
94
เพิ่นว่าเฮาเห็นจั่งใดให้เห็นจั่งซั้นให้แปลเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่า
อืมครับ
นอกจากเลข0ขาดจั่งซี้นะค่ะมันก็สิเป็นอีกเลข6จั่งซี้ก็ได้เพิ่นว่าเฮาเห็นหยังให้เพิ่นเพิ่นว่าให้เป็นอันตัวนั้น
อ๋อครับ ให้ ให้บอกตัวนั้น
แม่นจ้ะ
อ๋อครับ
เคยแล้วเดะไปจุดแล้ว
อะไรคะ
เสียบสูตรนะ
ไปเฝ้าธูปข้อยอยู่ ข้อยย้านบ่ไหม้อุ๊ยเป็นหาคักๆเลย เพิ่นบ่บังเบียดเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิไหม้บ่เบิด
94
ให้ได้เห็นอีกเด้อค่ะบนไว้เยอะอยู่นะ
บนไว้เยอะอยู่
บนไว้หลักแสนเลยนะเนี่ยเอามาถวายอาจารย์น็อตเลย เอามาให้อาจารย์น็อตสร้างตำหนักอีกไอ้ต่อนะ
ครับ
บ่เอามาดอกผลไม้มันหนักเอาเงินโหลดอย่างนี้5จริงเห็นไหม
ฮะ
เห็นไหมเราเดาถูก
945
945
น่าจะเป็น945ด้วยเนี่ยเราทายถูก
อ๋อ
สวยมากเลย
ตรงค่ะ
ครับ
มาดูดี
ตรง
อืม
ตรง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 เลขอาจารย์
ตรงๆ
ให้ปูให้ปูซุกมือใส่เด้อปูถ้าเป็นตัวใดก็ได้ให้ลูกได้เป็น
ป้อม
945เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเดี๋ยวให้
ลาภ เมื่อกี้ได้หลักแสน
เจ้าของเพิ่นถูกเพิ่นเบิ่งก่อนนะครับคุณผู้ชม
945
945ละค่ะมาดู
อืม
ใหม่ iPhone ข่อยด้วยเถ่า
ได้อยู่นะ
อือ
เออมันต้องเอาให้ชัด
945นะคะ
ต้องถ่ายรูปไว้เพิ่นไม่ให้บอกตัวเลข
ใช่ไหม
ครับ
เพื่อนไม่ให้บอกเนาะ
ไม่ให้บอกใช่ไหม ครับ
อืม
ไม่ให้ถามตัวเลข
ไม่ให้ถาม
ไม่ให้ตัวเลข
อ๋อ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งเอาเอง
เมียนไปเบิ่งเอาเองอ๋อค่ะ
ครับ
อาจารย์เข้าไปแล้วมั้ง
จ้างเขามาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ FC ผมเบิ่งก่อนหน่อยหนึ่งเอ้ย945อีหลีครับ
อืม
ชัดเลยอ่ะ
เนาะ945
945 945 งามครับ
ห้าเลยนะเห็นไหม คนลุก ดูคนลุก
อืม
คนลุก
ชัดเจน ชัดเจน 945 นะครับคุณผู้ชม เจ๊ใหญ่
อำนาจ
เจ๊ใหญ่อำนาจเจริญนะครับ ชัดแล้วครับคุณผู้ชม ชัดแล้ว ชัดแล้ว 945
บุญสัมพันธ์ไทยเราเนาะเราก็
ใช่ครับ
สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ